สวัสดีครับ มาพบกับเมฆอีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นคิวของ Orient Star นะครับ รุ่น Open Heart Limited Edition New Collection นะฮะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ท่านใดยังไม่มีรีบมานะครับ ตัวนี้ผลิตแค่ หกร้อย เรือนนะครับ ขายทั่วโลกนะครับ Orient Star มี Power Reserve Indicator ด้านบนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปิด Open Heart เห็นเครื่องจักรกลไกด้านหน้าเห็นไหมครับ ไซส์ สามสิบแปดจุดห้า มิลนะครับ ตัวนี้สวยมากเลยครับผม สายหนังแท้ครับ เป็น buckle lock นี่ครับ นี่ครับ ท่านใดที่ชอบ Orient Star รุ่น Limited นะครับ แล้วหาซื้ออยู่นะครับ หรือจ้องอยู่นะครับ รีบมานะครับ ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ มีของอยู่นะครับ ผลิตแค่หกร้อยเรือนนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวไม่ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้เรือนที่หกสิบสี่นะครับทับหกร้อยนะครับ อ่า เลขสวยด้วยนะครับ ท่านใดสนใจมานะครับ อุดหนุนเมฆที่งามวงศ์วานนะครับ ค่าเต็มนี่ครับ มีลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในเคาน์เตอร์ แล้วก็บัตรสมาชิกเดอะมอลล์นะครับ on top อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนเหมือนเดิมนะครับผม สวยมากนะครับตัวตัวจริง สีของตัว limited เนี่ยครับ มันจะเป็นสีที่ไม่เหมือนคนอื่นหรอกครับ เป็นสีแบบเฉพาะนะครับ ดูเลยฮะ มันจะมีหลายสีอยู่ในหน้าปัด เราเอียงข้างหนึ่งก็จะเป็นสีหนึ่ง ขอบเป็น pink gold ครับตัวนี้ อ่า หลายๆท่านก็จะมี Orient Star กันอยู่แล้วนะครับ อ่า ก็จะรู้นะ Orient Star มันจะเป็นงานพรีเมียมจริงๆนะครับ วิธีการขัดตัวเรือนทุกอย่างนะครับ มันจะเป็นงานเหมือนหลักหลายๆแสนนะครับ แต่ขายในราคาไม่แพงมาก ไม่กี่หมื่นนะครับผู้ชายก็ท่านไหนก็สนใจสะสมนาฬิกาก็แวะมานะครับ ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะครับ มีของอยู่ตอนนี้นะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ทั้งหมดแล้วไม่หาให้ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ Orient Star ครับผม สามสิบแปดจุดห้า มิล อ่า ท่านใดดูคลิปเมฆแล้วก็ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม